สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับที่ หนึ่งพันแปดสิบจุดศูนย์สาม จุดนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมา สี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า จุด หรือว่า บวกขึ้นนะครับ สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่า หนาแน่นพอใช้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้า ลองมาดูนะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับ ในตอนช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ทางด้านของดัชนีต้องบอกว่าค่อนข้างจะผันผวนกันอยู่พอสมควรนะครับ ช่วงเช้าก็เป็นการเปิดแกลบนะครับ กระโดดขึ้นมานะ บวกขึ้นมาประมาณ สามสิบ จุดนะครับ แล้วก็ ย่อตัวลงมานะครับ คล้ายๆกับเมื่อวานเลยนะครับ คล้ายๆกับภาพเช้าเมื่อวานเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย การย่อตัวลงมาของเช้านี้นะครับ ก็ย่อตัวลงมาไม่ลึกนะครับ แล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับ แต่ว่าพอมาช่วงบ่ายนะครับ พอช่วงบ่ายเนี่ยเรียกได้ว่า เซตเราไม่รู้นี่ไปได้ของดีของแรงมาจากไหนนะครับ ก็คือขึ้นนะขึ้นแบบ อย่างแรงเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยดัชนีก็ บวกขึ้นมานะครับ ก็วันนี้ก็บวกขึ้นมาเกือบๆห้าสิบจุดด้วยกันนะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องของผลการประชุมกนง.นะครับ ใน ช่วงก่อนเปิดตลาดภาคบ่ายนะครับ จะค่อนข้าง เรียกได้ว่าสวนทางหรือว่าตรงข้ามตรงข้ามกับที่ประเมินกันเอาไว้นะครับ เพราะว่าทางด้านของ คณะกรรมการกนง.ก็มีมตินะครับ สี่ต่อสอง เสียงนะครับ ให้ยังคงอัตราอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะครับ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนั่นเองนะครับ ผมก็ ขณะที่ทางด้านของตลาดเองก็ประเมินนะครับ ว่าทางด้านของกนง.นั้นน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับ ลงมาอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่านอกจากนี้นะครับทางด้านของกนง.เองก็ยังปรับลดนะครับ คาดการณ์นะฮะ จี ดี พี ของปีนี้นะครับ ลงมาเรียกได้ว่าปรับลงมาแรงมากนะครับ เพราะว่า ประเมินว่าปีนี้นะครับจะหดตัวไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ปีหน้านั้นก็จะกลับมาเติบโตนะฮะจากฐานที่ต่ำในปีนี้นะครับ อีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ส่วนเงินเฟ้อนะครับ ปีนี้ก็มองว่าจะติดลบนะครับ ก็คือติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปีหน้าก็จะ ขยายตัวได้เล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของผลการประชุมกนง.นะครับ ขณะที่ขณะที่ทางด้านของรัฐบาลนะครับ รัฐบาลก็มีการแถลงนะครับ ประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็จะมีผล วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ จนไปถึง วันที่ สามสิบ เมษายนนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ได้มีข้อกำหนด เป็นฉบับแรกออกมาแล้วนะครับก็ใจความสำคัญก็มีเรื่องของการปิด ช่องทางเข้าประเทศสำหรับคนต่างชาตินั่นเองนะครับก็คือห้ามต่างชาติเดินเดินทางเข้ามาในประเทศนะครับแล้วก็ให้งดนะครับเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดในช่วงที่ประกาศตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิวนะครับห้ามประชาชนนอกออกนอกเคหสถานแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวคงจะต้องดูกันต่อไปจากนี้นะครับว่าถ้าสถานการณ์ยังยังแย่อยู่เนี่ยจะมีการประกาศเคอร์ฟิวหรือเปล่านะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนะครับใน ฉบับแรกตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็มีทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับไหลเข้าในหุ้นปตท.กลุ่มการเงินนะครับไหลเข้าในหุ้นแบมนะครับ ไอ ซี ที ไหลเข้าใน Advance นะครับแล้วก็ค้าปลีกนะครับไหลเข้าใน Home Pro แล้วก็ CPALL รวมไปถึงกลุ่มอาหารนะครับไหลเข้าในหุ้น ซี พี เอฟ แล้วก็มินครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มประกันนะครับก็ไหลออกจากหุ้น ที คิว เอ็ม นั่นเองครับ สำหรับหุ้นที่ปรับขึ้นแรงนะครับแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นนะครับที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ จากช่วงสอง สองวันก่อนหน้านะครับที่ปรับลงไปแรงนะครับก็ ผลลบนะครับจากเรื่องของการปิดสถานที่ชั่วคราวไปนั่นเองนะครับก็อย่างเช่น ซี อาร์ ซี นะครับก็บวกเพิ่มขึ้นมาวันนี้ ceiling เลยนะครับ บวกขึ้นมา สิบสี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกับทางด้านของตัว ซี พี เอ็น นะครับวันนี้ก็ ceiling เช่นกันนะครับ สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน Home Pro นะครับวันนี้เกือบ ceiling นะครับก็คือขึ้นมา สิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกกลุ่มนึงเป็นทางด้านของกลุ่ม น้ำมันนะครับหุ้นน้ำมันนะครับหุ้นโรงกลั่นแล้วก็หุ้นปิโตรนะครับก็ ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับก็ตามการฟื้นตัวของราคาน้ำมันนะครับที่ มีแรงหนุนนะครับมาจากทางด้านของมาตรการเยียวยาของสหรัฐนะครับก็เป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ของสหรัฐเลยนะที่ก็ผ่านความเห็นชอบของสภาคองเกรสไปแล้วนั่นเองนะครับก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ทางด้านของปตท.นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับปตท.สผ.บวกเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านของ พี ที ที จี ซี นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่ากลุ่มปตท.วันนี้นะครับก็มากันครบถ้วนเลยนะครับ รวมไปถึงท็อปด้วยนะครับท็อปวันนี้วันบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เอสโซ ครับบวกเพิ่มขึ้นมา หกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส พี อาร์ ซี บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ไอ วี แอล บวกเพิ่มขึ้นมา หกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมไปถึง เอส ซี ซี นะครับวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของหุ้นโรงไฟฟ้านะครับก็เป็นโรงโรงไฟฟ้า ไอ พี พี นะครับที่วันนี้เนี่ยบวกขึ้นมาได้แรงนะครับก็มีทางด้านของ เอ็กโก นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีทางด้านของราชนะครับบวกเพิ่มขึ้นมา เก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับหุ้น ที่มีเรื่องของกระแสกักตุนสินค้านะครับวันนี้ก็ยังบวกขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น บี เจ ซี นะครับวันนี้ก็บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แมคโครนะครับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงทางด้านของ ที ยู ด้วยนะครับวันนี้ก็บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะครับหุ้นนะฮะหลายหุ้นนะครับถ้าไม่ขึ้นไปแรงๆก็ลงมาแรงๆนะครับวันนี้เนี่ยจะเห็นหุ้นหลายตัวนะครับหุ้น Market Cap ขนาดใหญ่นะครับก็บวกขึ้นไปนะฮะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็ขึ้นไปชน ceiling นะครับ ceiling ที่เป็น mini ceiling ตรงนี้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เห็นกันอยู่หลายหุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ในทางตรงข้ามนะครับก็ถ้ายามที่ตลาดนั้นเหวี่ยงลงแรงนะครับก็จะเห็นหุ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ลงมา เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ กันบ้างแล้วก็ลงมาฟลอร์นะครับ mini floor ที่ ติดลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนช่วงนี้เนี่ยตลาดผันผวนแรงมากนะครับต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับลงแรงนะครับแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็ ยังมีบ้างเหมือนกันนะครับก็คือทางด้านของตัว บี ฟิต นะครับวันนี้ก็ติดลบไป สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี อีออน นะครับติดลบไป ห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทางด้านของแบงก์ชาตินะครับก็มีการเพิ่มนะครับหกมาตรการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระลูกหนี้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านนะครับสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับสินเชื่อ ต่างๆนะครับ leasing ด้วยนะครับรวมถึงบัตรเครดิตแล้วครับแล้วก็ หนี้ต่างๆที่ไม่เป็น เอ็น พี แอล นะครับก็อาจจะมีเรื่องของการพักชำระเงินต้นแล้วก็การยืดอายุการชำระหนี้ไปนั่นเองนะครับก็ส่งผลให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกธุรกิจการเงินนะครับพวกบัตรเครดิตต่างๆพวกนี้ก็วันนี้ปรับลงค่อนข้างจะแรงนั่นเองนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับเพิ่มขึ้นทุกตลาดนะครับก็เฉลี่ยเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมาพักสักประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็ บวกเพิ่มนะครับประมาณมาขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนช่วงแรกเนี่ยบวกขึ้นมาได้เยอะกว่านี้ตอนนี้ก็เริ่มที่จะลดช่วงบวกกันลงมาแล้วนะครับ ทางด้านของ Gold Spot ครับตอนนี้ก็ ดูแลทรงๆตัวอยู่นะครับก็ตอนนี้อยู่แถวๆสักบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ด้านของราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญกับอีก ห้าสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับส่วนค่าเงินบาทครับวันนี้ทรงๆตัวเช่นกันนะครับอยู่แถวๆ สามสิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ